สวัสดีครับอยู่กับผม Best Channel นะครับผม ก็สำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า AMX-30 นะครับผม สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรถถังหลักของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งคลิปฝรั่งเศสเนี่ยเราไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่รถถังมันยัง แบบว่าไปไม่สุดอะใน rate กลางๆนะครับ มันจะไปสุดอีกทีก็คือสุดสายนู่นน่ะตระกูลเลอแคร์นะครับ แล้วแบบรุ่นก่อนที่จะขึ้นเลอแคร์ก็ค่อนข้างจะมีความแบบแอบทรมานนิดนึงนะก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราได้คันนี้มานะครับ AMX-30 นะผมซึ่งเป็นรถพรีเมียมนะครับ มันจะมีอีกคันหนึ่งที่เป็น AMX-30 Super นะครับ ซึ่งคันนั้นผมยังไม่ได้เอามานะ ก็เลยวันนี้ก็เลยเราแบบเอาคันธรรมดามาก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรถถังที่ว่ายังไม่มีลูกเข็มนะครับ เพราะมันเป็นรุ่นธรรมดานะครับเรามาดูเรื่องปืนดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ปืนหลักอยู่ที่ 105มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กระสุนที่ผมจะมานะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกนะครับจะเป็นลูก HEAT นะครับไอ้ลูกนี้เนี่ยเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 400มิลลิเมตรนะครับ ทุกระยะที่เกาะ0องศานะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกที่เจาะได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ แต่ปัญหาของพวกลูก HEAT นะครับก็คือว่ามันยิงติดกำแพงได้ง่าย ติดกำแพง มันยิงทะลุกำแพงไม่ได้นะครับ ยิงทะลุต้นไม้ไม่ได้นะครับทำให้แบบตอนยิงศัตรูที่อยู่หลังต้นไม้เนี่ยหรือตามป่าเนี่ยจะเล่นยากนะครับสำหรับลูกนี้นะเนี่ยตอนยิงปั๊บมันติดอย่างนี้เลยนะครับ ทำให้เราเล่นยากมากๆนะครับ ถ้าเล่นในเมืองเนี่ยคือแบบโอ้ท้อเลยนะครับ แล้วก็อีกลูกนึงนะครับเป็นลูกระเบิดนะครับผมสำหรับลูกนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้นะเพราะว่ามันแบบเราใช้แรงระเบิดจากลูกนี้ได้นะครับ แต่แค่ว่าแรงระเบิดมันน้อยกว่านะครับสำหรับลูกฮีทนะครับแต่ลูกนี้เราเอามายิงพวกรถเบาอยู่แล้วไง มันก็เลยแบบว่าทำให้แบบแรงระเบิดมันจะโอเคกว่าลูกนี้นะครับสำหรับลูกระเบิดเนี่ยจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 25มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งทำให้มันถูกจำกัดไปยิงแค่รถเบาเท่านั้นนะครับ รถเบากับรถสอยนะครับสองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ยิงเมนไม่ได้เลยนะครับ มันแบบว่า ค่าเจาะเกราะมันน้อยเกินไปนะครับทำให้ยิงเมนไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับนี้เนี่ยจุดที่ต้องระวังเลยนะครับ ก็คือว่าช่วงข้างบนนะครับใน raid เขาเนี่ยมีรถอัตราจรทุกประเภทเลยนะครับอยู่ในนั้นนะฉะนั้นระวังหม้อหุงข้าวอันใหญ่โตนี่ให้ดีนะครับโผล่ขึ้นไปนี่โดนบึ้มตรงนี้เมื่อไหร่ก็คือตายทั้งคันนะเพราะว่า กระสุนเราอยู่ตรงนี้ครับผมโว้ย สุดยอดไปเลยนะครับ การจัดเรียง <laughs> คือผมตายมากเลยอ่ะ เอากระสุนไปด้านหลังนะครับ ต่อให้ไม่โดนกระสุนนะครับ คนในรถก็จะตายหมดนะครับ3คนเนี่ยตายแน่ๆนะถ้าโดนลูกระเบิดนะครับ จากพวกรถถังอัตราจรนะครับ แล้วก็คันนี้นะผมเกาะด้านข้างค่อนข้างเบานะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นเลปเพิร์ดของประเทศเยอรมันนะครับคันนี้นะ แต่ว่าอาจจะยังมีความคล่องตัวน้อยกว่านะครับ แต่เรื่องของตัวรถเนี่ย ผมว่าโอเคนะ ใน rate เขาไม่ได้แย่นะผม โอเค เราโม้กันมาเยอะละ ส่วนรถจะเป็นไง เราไปดูกันเลย โอ้หนึ่งคันโอ้แต่ว่ามันไม่มีนี่นี่ว่ามันระยะนี่ว่า ไประวังโดนยิงกันมึงเหรอ ไป ไม่โดน <gasps> เวด้า ไม่โดนเว้ย ไป ฮะ damage ลุงเป่ามาก ดอกเดียวกูแตก เอ้ยเวด้าออกจะบางไหมอ่ะทำไมอ่ะ เจอละ BM1 ไป โดนเข้าไปครับหนึ่งลูก ไม่รอดแล้วล่ะ แกไม่รอดแน่ไป เรียบร้อยครับผมตาย โอ้ นี่เลยสวยๆตายครับผมหนึ่ง M60 ตีนขาดเลย ไหนวะ นี่ไง ป้าบพอให้โดนขี้ไปครับ เฮ้ยกระสุนไม่ระเบิด โอ้โห เจ็บ เจ็บมากๆ เจ็บมากๆน่าจะไม่รอดแล้วล่ะจังหวะนี้นี่ใส่หัวใส่หัว เจ็บมากๆ เฮ้ยเข็มเล็ก เฮ้ยทางขวาก็มี โอ้ยคันนี้มีตะแกรงด้วยดิ โอเคยิงอุปสรรคเอา ไม่สนใจละ ไปยิงตัวตะแกรงดีกว่า ป้าบเข้าให้หนึ่งดอก ไฟไหม้ครับผม ดอกเดียวตาย <laughs> โหลดนานนะประเด็นอะ8 วิอะครับ โดนกระสุนตอกตูดให้เรียบร้อยระเบิดเลย มันเยอะเกิน โอ้โอ้ ไม่ทันสักคันเลย เอาช้าไป แบตลี่ เอ้ยข้างล่างวะ ไปเรียบร้อยโอ้ยเจ็บเหมือนกันว่ะ โอ้ระเบิดหัว โดนระเบิดหัวเข้าใจเรื่องที่ยิงนะเพื่อนนะ มุมนี้น่าจะได้ ชึบปุ๊บปั๊บโอเคมีหนึ่งคันทางขวาผมกดน่าจะได้นะฮะ ไปเรียบร้อยครับผมตัวระเบิดไปสิ มีข้างล่างหนึ่งคัน มุมกดปืนดีมากนะครับคันนี้ เขาคงไม่เห็นผมหรอก เรียบร้อยผมตายไปอีกหนึ่ง ซ้ายหนึ่งคันนะครับเนี่ยปืนมันโผล่มาอย่างเงี้ยเนี่ย แต่เรามันโผล่นะครับ เฮ้ยขวา ขึ้นไป ฮึบจะเอ หลบเนียนเลยดิ เนียนเลยดิ ออกมาเดี๋ยวนี้ นั่นแหละเรียบร้อยตาย Object นะครับผมหลบเนียนเลยเฮ้ยอันนี้กำลังออกอันนี้กำลังออก ไม่ออกแฮะ ออกไม่ออกออกไม่ออก ออกไม่ออก แต่โดนยิงยับอยู่นะ ออกไม่ออก ออกเถอะทุกคนให้อภัยแล้ว ไม่ออกกูตัดปืนแล้วนะรู้สึกรอไม่ได้แล้วว่ะ สมาธิเริ่มสั้น <laughs> ออกไม่ออก เฮ้ยเขาไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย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  ยิงได้ไหมเนี่ย มุมน่าจะได้อยู่ มุมได้มุมได้โอเคเราเขาออกครับ หิวเปล่าหิวเปล่าธงขาวน่ะ ยังไม่มีใครยึดอะมาแล้วลูก ไอ้นี่ออกมาแล้วมุมไม่ได้ สวยอ่ะ ไม่ใช่แล้ววะ เมื่อกี้ผมฝันว่าวะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โห โหดร้ายกันจริงๆเลยค่อยๆยิงกันสิวะ เดี๋ยวยิงคันนู้นก่อนผมใจเย็น ไป เมื่อกี้ก็แค่ภาพลวงตานะทุกคน <laughs> ไอ้เอ้ยกระสุนมันทะลุรถไปได้ไงวะมันแรงขนาดนั้นเลย <laughs> แรงก็ทะลุรถไปเลยอ่ะ เฮ้ย เอามันมาขนาดแต่เมื่อไหร่วะ งั้นก็ตายไปแล้วกันนะ ลาก่อน เฮ้ยไม่ตายวะเฮ้ย เฮ้ยมันทำไมมันทะลุอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย damage ลูกฮีทมันกระจอกงอกงอยวะ โอ้ยเลงลังกระสุนแท้ๆอะไรวะ มันรู้เลยว่าผมอยู่นี่นะครับ ปืนใหญ่ไปของปลอบใจเอานี้แล้วกัน มา ยิงได้ละ เฮ้ยเล็งคนอื่นอยู่เว้ยเล็งคนอื่นอยู่สวัสดีครับ โยกหนึ่งทีไป เฮ้ยฮีทเอง จังหวะนี้มันต้อง critical แล้ว มา ยังไงเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมเปลี่ยนที่เลยผมจะไปเติมคนด้วยผมเหลือ2มันโหลดลูกนานจัดเลยนะครับ อ่ะฮะ สวดมนต์ซะ แล้วก็ลาก่อนเพื่อน ป้าบเข้าให้ มานี่ยึดมั่งจุด A อะ ยึดกันมาเยอะละเปลี่ยนมือบ้าง หลบตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ารถเราสีดำ โอเค เนียนอยู่ เก็บปืนหน่อยดีกว่า ถอย เล็งต่ำไว้ โอเค ข้างหน้า ปืนเพื่อนว่ะ ซ้ายเคลียร์ เฮ้ยข้างหน้าไม่เคลียร์เร็ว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 ก็มีหนึ่งคันนะครับเพื่อนมันปล่อยควันพอดี ตกเนินตกเนินเอาเนอร์เลยกู <laughs> ไม่มี เคาะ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 ไม่ขึ้น อย่างนี้ว่าเสียง BM2 ปืนเป็นเอกลักษณ์ มันอยู่หลังหินเนี่ย มุมนี้ยิงไม่ได้นะครับ เฮ้ยออกมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้เลยได้เลยเดี๋ยวกูซ่อมก่อนปืนกูส้มแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน เอาไล่ไปก่อนละกันเนี่ยไล่ที่ แป๊บแป๊บแป๊บรอปืนกูซ่อมเสร็จก่อนเดี๋ยวเจอกัน แหมเล่นทีเผลอเลยนะเราอ่ะ Thank you มา นี่อาหารข้างเลยมา ไม่เอากูหลอกเล่น <laughs> กลัว เดี๋ยวตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อน เฮ้ย หวัดดีเร็ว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  ได้อยู่ โหเยอะเลยนี่ โอ้กูจะเสียงแล้ว เป็นรถ missile หนึ่งคัน T54 ว่ะ น่ากลัวอยู่นะคันนี้แต่มันไม่มีเกราะ ERA ไม่มีผลกับลูกฮิต เขาจะต้องหันข้างถ้าขี่ตรงมานะ รอยิงได้เลย มาสองคันว่ะ ปั๊บโอ้โหโอ้ เฮ้ย ดอกเดียวตายเลยว่ะน่าจะตายเพราะแรงระเบิดนะครับ อ้าว คนผมตายหมดเหรอ โอ้โหนู่นนู่นนู่นอะไรหมุนหมุนหมุนอยู่นั่นน่ะ ไป ไม่โดน งงงอีกลูกนึงอีกลูกสูงขึ้นประมาณนี้ ไป เรียบร้อยครับผมแตก เอางงก็ดิเป็นไรตายวะ แค่มีหินกระแทกหัวนิดหน่อยนะ <laughs> หินขนาด105 มิลลิเมตรอะ ข้างบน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  หน้าตาเหมือนเล็บเพิด พอโยกเป็นพิธี มาแล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บหนัก เจ็บหนักมากเลย ซ่อมแป๊บนะเพื่อนนะ แต่ก็ดีนะมันไม่โดนรังกระสุนนะครับ ถ้าโดนนี่ผมน่าจะตายเลย เฮ้ยมันไส้ขี่ใส่เลยละกัน ต้องมีอะไรให้ยิงบ้างหรอวะในบ้านอ่ะ นี่ครับผม แค่อย่าหันข้างให้เขาก็พอคันนี้ ไหวชิว ไหวชิวไหวชิว แม่งหมดโปรเทคแล้วด้วยป้าบก็ให้เรียบร้อยครับผมแตก แค่อย่าหันข้างให้เขาก็พอ ปืนกลก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เกิดมาแล้วโอ้ อันตรายอันตรายคันนี้อันตราย เดินเจอเดินเจอ คันนี้อันตรายโอ้ยโดนที่อื่นจริงอะ อะไรวะ ทะลุหลังเลยยิงเข้าหลังนะครับ ศัตรูโดนยิง ยัง ยิงไม่ได้อะ ตรงเนี้ยถึงจะได้ โอเคเขาโดนยิงนะครับ เขากำลังเดินหน้ามานี่แหละ เราได้ยิงละ ไปเรียบร้อยผมคิดที่เข้า โรยหนึ่งลูก ผมน่ายิงตรงนี้เลยอะ ไปเรียบร้อยผมตาย T55A ครับผม ก็ซ้ายหนึ่งคัน ไปเรียบร้อยผมตาย T54E1 ไอ้ป้อมออโต้ ได้ไป2คันนะครับตรงนี้ หลัง เพื่อนบอกหลัง ฮะ ยิงเปล่า แต่เหมือนจะอยู่บนหัวผมมากกว่านะเสียงฟอก เสียงฟอกเลยอ่ะ ถอยก่อนถอยก่อนเสียงฟอกครับผม เอาไป เพราะว่าเขายิงข้างเข้าได้อย่างสบายๆเลย ฟอกนะครับน่ากลัว นี่ก็ต้องให้เพื่อนยิงให้ ลองขึ้นไป นี่ไง ยิงไม่ได้เลยประเด็น เขารู้ตัวแล้วครับ อ๋อ นิดเดียวนะนิดเดียวยิงไม่ได้12.7 มันน่าจะยิงเข้านะ แต่ที่ไอ้บ้านี่เล่นตัวว่ะ เล่นตัว ต้องให้เพื่อนยิงให้ครับผม ไม่ได้เสียเปรียบแน่นอนโป๊ะ 12.7 เว้ย <laughs> เจอพลัง 12.7 กู ปืนหลักยิงไม่โดนหรอก เรียบร้อยครับผม อยู่ตรงนี้นานไปหน่อย ยิงเข้านะผมบอกแล้วน่ากลัวนะครับแม้รูเล็กๆเนี่ย โอเคเจอละ โยกหนึ่งทีไป คือ เบามาก ปืนกลไม่เข้าด้วยว่ะปืนกลซ้าย T10 โหลดนานอยู่ครับคันนี้ เราน่าจะยิงได้ ไปเรียบร้อยครับผมตาย T10 เขาโหลดค่อนข้างนานครับ ข้างบน ไป ฮะทะลุได้ไงวะ ทะลุเฉย โอ้โหไก่จีนเล่นกูละ โดนนะเมื่อกี้ ยังไงก็โดนครับ ผมเชื่ออย่างนั้นยังไงก็โดน คือแบบมันระเบิดตรงท้ายเครื่องอ่ะคือยังไงก็โดนครับ แต่ไม่มี damage เลยนะครับก็เลยแบบโอ้โห ตกใจเลยครับช็อตเมื่อกี้ ผมต้องมาตรงนี้ว่ะ นี่อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า โอเคเขายังไม่เห็นผมนะครับ บงก็ให้ ตายไป2โอ้โหยิงได้อ่ะเขายิงได้นี่ว่า โหลดนานไปหน่อยนะครับคันนี้8วิอ่ะ <laughs> เสียตรงนี้แหละครับโหลดนาน โอเคหันรอเลย อ๋อนั่นมันจะยิงได้มันยิงได้ โยกก่อนไป เรียบร้อยตายคันที่ฆ่าผมด้วยนะครับคันนี้ โดนย้อยข้ามเขา หั <laughs> วน้อยๆ เฮ้ยโอ้ศัตรูอ่ะ ISC เอางี้ก่อนโอเค กำ <laughs> ลังเลงแบบบรรจง ไม่เป็นไรถึงเกมนี้จะแพ้ก็โอเคแล้วผมฆ่ามันมากเลยเกมนี้นะครับ ผมหาแซดซูก่อนอยู่ไหนวะ ผมคิดว่าทีมผมน่าจะสอยไม่ทันแล้วล่ะ โอเคไม่มีนะครับตรงนี้ สู้ๆครับทุกคนเรามาได้แค่นี้แหละ แต่มันก็เป็นเกมที่สนุกมาก ผมขอแซดซูก่อนเถอะหน้า โอเคไม่มี เขาจะมาถึงในอีกเร็วๆนี้แล้ว เฮ้ยแซดซูอยู่บ้าน แซดซูอยู่บ้านนะครับ เอาไหมเอาไหมมีไหวเปล่า คันเดียวลำเดียว นี่ไง ไป โอ้ไม่ระเบิดเฉยเลย เป็นไปได้ไง ไปตาย มาแล้ว <laughs> รถสอยไม่ระเบิดนะเว้ยเมื่อกี้มันโดนสายกระสุนแต่ก็ไม่ระเบิดนะครับไม่งงนะงงนะลูกฮีทอ่ะ เฮ้ยผมถึงเกมนี้ผมจะแพ้นะครับแต่ว่า มันมากนะครับ ก็สำหรับรถถัง AMX 30เนี่ยครับเป็นรถถังอีกหนึ่งคันที่ ไม่คิดว่ามันจะเล่นสนุกนะครับเพราะด้วยความที่มันเป็นกระสุนลูกฮีทอยู่เลยนะครับแล้วแบบมันยิงติดกำแพงติดอุปสรรคอะไรง่ายนี่ไงแต่พอมาเล่นใน rate ของเขาเนี่ยมันยังไม่มีเกราะ ERA ไงเราก็แบบยังเล่นสดับเส้นเล่นสบายอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวอีกในอนาคตอะผมอาจจะเอารุ่นซูเปอร์เข้ามานะครับ แต่รุ่นซูเปอร์เนี่ยมันจะมีเรื่องของลูกเข็มเข้ามานะครับทำให้อาจจะทำให้คันนี้เล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ข้อเสียก็ยังอยู่ที่การ reload ลูกนะครับ ก็จะประมาณอยู่ที่7วินะครับถ้าผมอัพคนนะมันจะเหลือประมาณนั้นนะไม่7ก็6นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเค แล้วเจอครับ อีกนิดก็ได้1 ล้านแล้วนี่อ่ะ